สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบพาชมบรรยากาศนะ ที่ไร่นะครับ วันนี้ บรรยากาศสดชื่นมากๆนะครับ พี่กบจะพามา ชมนี่นะเพื่อนครับ อันนี้คือต้นทองหลางนะฮะ ก็ ต้นนี้พร้อมส่งนะฮะพร้อมพร้อมจัดส่งนะครับ พี่กบส่งเนี่ยใส่ลังใส่กล่องนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูว่ากล่องเป็นยังไงนะครับ ก็รวมส่งแล้วนะ หนึ่งกล่องนะมีสามต้นนะครับรวมค่าจัดส่งสามร้อยบาทนะครับ ตอนแรก จะบอกว่าขายเป็นต้นต้นต้นเนี่ยนะครับถ้าใครมารับที่สวนเนี่ยโอเคนะฮะ จำหน่ายเป็นต้นได้แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วต้องใส่กล่องเนี่ยก็เลย พี่กบจัดเป็นแพ็คนะฮะกล่องละสามร้อยรวมค่าส่งด้วยค่ากล่องด้วยนะครับ อันนี้คือทองหลางทองหลางน้ำก้านแดงนะครับเพื่อน เออมาดูต้นเขาสมบูรณ์ดีมากนะครับ ก็พี่กบก็ สนใจเรื่อง จุลินทรีย์นะฮะใบทองหลาง สนใจมากแล้วก็ใบทองหลางก็มีประโยชน์หลายอย่างเป็น เป็นพืชล่อแมลงนะครับเรียกว่าเป็นพืชพี่เลี้ยงด้วยนะครับกับการที่เราจะ เอามา ปลูกเนี่ยเพื่อล่อแมลงแล้วก็ ทำเป็นปุ๋ยหมักนะปุ๋ยอินทรีย์ผสม ทางดินนะ เขาเรียกว่าเอามาใช้ บำรุงดินนะทองหลางเนี่ยทองหลางก้านแดงเนี่ยในก้านมันแดงๆแบบนี้เพื่อน เนี่ยใบเป็นแบบนี้ กินได้นะฮะยอดใบทองหลางเนี่ยกินได้กินกับ ส้มตำได้เมี่ยงคำแล้วก็น้ำพริกกะปิอะไรเนี่ยกินได้หมดเลยนะครับ ต้นนี้สวยนะฮะ ชุดนี้สวยมากเลยนะสมบูรณ์มากๆนะครับ ไปปลูกรอดหมดนะรอดทุกต้นนะครับเพราะว่าทองหลางเป็นพืชปลูกง่ายนะครับ ผมก็พี่กบก็ต้องเอามาลงในแปลงนี้นะครับ ลงเพิ่มขึ้นนะทุกจุดที่ว่างนะครับเพราะว่า มันเป็นพืชมีอนาคตมากนะมันมีประโยชน์นะฮะอ่า นะครับมีประโยชน์มากๆ ท่านใดที่ ต้องการปลูกนะก็ ติดต่อพี่กบนะเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะ นะครับ ก็ นี่ฮะ ตอนนี้ก็ เพื่อนๆให้ความสนใจนะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยที่ติดต่อมาแล้วก็ต้องการ เอาไปปลูกนะในที่ต่างๆนะพี่กบใส่กล่อง กล่องละ สามต้นนะครับ อ่าหนึ่งกล่องรวมส่งแล้วก็สามร้อยนะครับ อ่านี่กล่องก็ แบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ กล่องสูงขนาดนี้เลย นี่ฮะ สูงพอๆกับนะครับ ก็เวลาใส่ก็เราจะงอใบนิดหนึ่งนะฮะ ก็ขนาดนี้เพื่อนๆครับก็ หนึ่งกล่องมีสามต้นนะอันนี้ ประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนผู้ชมทราบเลยนะครับอ่าแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้คือ วาแม็กกับแคปแม็กนะฮะตัวนี้นะครับฝากด้วยนะใครที่ ต้องการธาตุอาหาร ธาตุรวมนะพ่นทางใบนะครับตัวนี้พี่กบแนะนำตัวนี้เลยกบใช้มาปีหนึ่งแล้วนะครับตัวนี้แคลเซียมโบรอนชนิดน้ำนะครับก็ชุดนี้นะครับสองร้อยเก้าสิบบาท นะครับแล้วส่วนตัวนี้ก็สารจับใบนะครับ อันนี้พี่กบจำหน่ายขวดละ ลิตรละสี่ร้อยนะครับก็ ใครที่แบบ เอ่ออยากจะทดลองดูตัวนี้นะฮะมันก็ไม่ได้ว่าดีกว่ายี่ห้ออื่นตามท้องตลาดหรอกครับ เอ่อคือมันดีเหมือนกันน่ะเออมันมันก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่ามันมันที่สำคัญก็คือ มันถูกครับ นะฮะเนี้ยสองร้อยเก้าสิบก็ถือว่าถูกมากนะครับส่วนยาจับใบนี่ก็เราใช้ไม่เยอะนะครับ ก็ลิตรหนึ่งเนี่ยใช้ในอัตราส่วนเขาใช้แบบนี้นะครับ อ่า นะครับ นะครับ สิบถึงยี่สิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ถ้าเป็นสารผสมพวกวัชพืชอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าผสมพวกฮอร์โมนพวกอะไรต่างๆก็ สามถึงห้า ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร นี่ฮะ ใช้น้อยใช้ไม่เยอะนะครับอันนี้ก็คือยาจับใบส่วนตัวนี้ก็คือ ธาตุอาหารรวมแล้วก็อันนี้แคลเซียมโบรอนนะครับเพื่อนๆ ก็นี่ฮะ <laughs> ทำคลิปทีเดียวก็ ประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆได้ทราบเลยนะฝากเพื่อนอุดหนุนพี่กบด้วยนะครับเพราะว่า <coughs> ทำไมพี่กบ คือเรามองว่าตอนนี้เราต้องหาแนวทางที่ลดต้นทุนนะ แล้วก็ที่สำคัญคือ เอ่อ ของที่ใช้ได้ผลจริงๆนะครับก็ ทำมาเนี่ยนะครับพี่กบก็ใช้มากับหลายๆอย่างทดลองใช้เองนะแล้วก็ได้รับโอกาสจาก บริษัทดีๆนะครับต้องการให้ พี่กบได้มีส่วนร่วมในการทำการตลาดแบบระยะยาวแบบยั่งยืนนะครับ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ นี่ฮะคือสิ่งที่ เติบโตมากนะในสวนนะครับพี่กบ เน้นเรื่อง เอ่อทางดินนะแล้วก็ส่วนทางใบก็ พอสมควรนะฮะเดือนหนึ่งก็เราก็อาจจะฉีดพ่นทางใบ สองถึงสาม ครั้งนะฮะถ้า เอ่อขยันเราก็ถึงสามครั้งแต่ถ้าไม่ขยันก็ <laughs> ประมาณสองครั้งต่อเดือนนะครับพ่นทางใบนะครับ ก็ปุ๋ยน้ำเมื่อสักครู่นี้ก็ใช้ได้ดีมากเลยนะครับวาแม็กกับแคปแม็กนะครับ นี่ฮะพี่กบให้ดู มะละกอก็กำลังงามนะฮะต้นไม้ในสวนเนี่ยถือว่าสดชื่นมากๆฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ